ข้อ8นะครับ ตัวแทนจำหน่ายโทรทัศน์สียี่ห้อหนึ่งขายโทรทัศน์สี3ขนาดในรอบปี 2542 2543 และ 2544 นะครับ ด้วยราคาดังต่อไปนี้ เขาก็ให้ตารางมานะครับก็คือ ถ้าขนาด20นิ้วเนี่ย ขายในปี 2544 เนี่ย 9,639 บาท แต่ถ้าปี 2512 เนี่ยเขาขายแค่ 9,000 บาทนะครับ แล้วถ้าขนาด29นิ้วเนี่ยขายในปี 2544 เนี่ย 21,218 บาท แต่ในปี 2542 เนี่ยขาย 20,000 บาท และขนาด34นิ้วเนี่ยขายปี 2544 เนี่ย 38,885 บาท แต่ในปี 2542 เนี่ยขายแค่ 35,000 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกตารางหนึ่งนะครับก็คือ ถ้าขนาด20นิ้วเนี่ยจะมีราคาสัมพัทธ์ในการหาดัชนีราคาปี 2543 เนี่ย โดยเทียบกับ 2542 เป็นปีฐานนะครับจะเป็น 1.02 ถ้า29นิ้วเนี่ยจะเป็น 1.03 ถ้าเป็น34นิ้วคือ 1.10 นะครับ แล้วโจทย์มันก็ถามว่า ดัชนีราคาโทรทัศน์สีทั้ง3ขนาดอย่างง่ายแบบใช้ค่าเฉลี่ยราคาสัมพัทธ์ของพ.ศ. 2544 เมื่อใช้พ.ศ. 2543 เป็นปีฐานเนี่ยเท่ากับเท่าใด เรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับดัชนีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย หลักสูตรของเราเนี่ยไม่มีการเรียนการสอนเรื่องนี้ไปแล้วนะครับแต่ว่าพี่จะเฉลยให้ฟังแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องดัชนีนะครับ เพราะน้องๆเนี่ยคงไม่มีได้เรียนแล้วแหละ มันจะเป็นของปีเก่าๆนะครับอันนี้เนี่ยมันเป็นปี ตุลา2545นั่นเองนะครับก็เลยยังมีเรียนเรื่องนี้อยู่ พี่เฉลยนะครับเพราะว่าน้องๆก็คงทำไม่ได้อยู่แล้วแหละ ก็ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่า ดัชนี ในตารางนะครับดัชนีราคาของปี 2543 โดยใช้ 2542 เป็นปีฐานนะครับ ก็จะได้ว่า ถ้า20นิ้วเนี่ย P 2543หารด้วย P 2542เนี่ยจะเท่ากับ 1.02 นะครับ ซึ่ง P 2542เนี่ย P เนี่ยคือราคานะครับ ก็จะได้ว่า P 2542เนี่ย ถ้าพี่ย้ายไปคูณนะครับ2542ขายได้กี่บาทครับ ขายได้ 9,000 บาทใช่ไหมครับของ 20 นิ้ว ก็จะได้ว่า P 2543เนี่ย ขายเป็นราคา 1.02 คูณ 9,000 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือสำหรับ 20 นิ้วนะครับ ทีนี้มาดูของ 29 นิ้วบ้าง วิธีคิดก็เหมือนกันนะครับก็คือ P 2543หารด้วย P 2542จะเท่ากับ 1.02 ใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ 1.2 ครับ 1.03 นะครับ เราก็ย้ายไปจะได้ว่า 2543เนี่ยจะขายเป็นเงิน ราคา 1.03 คูณกับ 2,000 บาท เอ้ย 20,000 บาทนะครับ และสุดท้ายนะครับ ขนาด 34 นิ้วขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ วิธีคิดก็เหมือนกับ 2 ข้อเมื่อกี้นะครับ ก็ P 2543หารด้วย P 2542เท่ากับ 1.1 นะครับ ก็จะได้ว่า 2543เนี่ยขายทีวีขนาด 34 นิ้วเป็นเงิน 1.1 คูณกับ 35,000 นะครับ บาท แต่ว่าที่เราต้องการเนี่ยคือดัชนีอย่างง่ายใช่ไหมครับที่โจทย์บอกดัชนีอย่างง่ายแบบใช้ค่าเฉลี่ย ราคาสัมพัทธ์ของปี 2544 โดยใช้ 2543 เป็นปีฐานนะครับ เราจะหาค่าเฉลี่ยยังไง แล้วก็ต้องเอามาบวกกันแล้วเฉลี่ยกันใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมาหาแต่ละตัวก่อนถึงค่อยเอามาบวกกันได้นะครับ มาดูซิว่า ราคาสัมพัทธ์ของแต่ละตัวคืออะไร ราคาสัมพัทธ์ของแต่ละตัวนะครับเราก็ต้องเอา เขาบอกว่าเอาของปีอะไรนะครับปี 2544 ใช่ไหม ของ 20 นิ้วแล้วกัน ก็จะเอา P ของ 2544 นะครับเขาบอกว่าใช้ 2543 เป็นปีฐานก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเอง ก็จะเท่ากับ 9639 ใช่ไหมครับส่วนด้วย 2543 เมื่อกี้เราเพิ่งหามา 1.02 คูณ 9,000 นั่นเองนะครับ ส่วน 29 นิ้วก็เหมือนกันนะครับก็แทนค่าลงไปเลยก็จะเป็น 22,218 ใช่ไหมครับของปี 2544 ส่วน 2543 ก็จะเป็น 1.03 คูณ 20,000 และสุดท้ายของ 34 นิ้วนะครับ เนี่ยพอเราหามาได้หมดใช่ไหมครับเราก็ต้องเอามาบวกกัน เพื่อหาค่าเฉลี่ย ดังนั้นเราต้องเอามาบวกกันนะครับ เราหารด้วยค่าเฉลี่ยก็คือ3นะครับ ไม่ใช่หารด้วยค่าเฉลี่ยหารด้วยจำนวนทั้งหมดก็คือหารด้วย3นั่นเอง ก็จะเป็น 9639 ส่วนด้วย 1.02 คูณ 9,000 บวกกับ 21218 นะครับ ส่วนด้วย 1.03 คูณ 20,000 บวกด้วย 38,805 นะครับ ส่วนด้วย 1.1 คูณ 35,000 แล้วก็คูณด้วย 100 นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาว่าเท่ากับ 103 นั่นเอง ก็จบเลยนะครับ ตอบ 103 นะครับ ข้อนี้เนี่ยน้องๆไม่ต้องไปทำความเข้าใจกับมันมากนะครับ เพราะว่ามันเกินหลัก มันไม่อยู่ในหลักสูตรเราแล้วนะครับ ดังนั้นน้องๆไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็จบข้อ 8 นะครับ เรื่องดัชนี